แอบซ้ายห้ามหยุดนะครับห้ามหยุดรถนะ
ห้ามหยุดครับ
ปิดกระจกด้วย คิดยังไงเปิดกระจก จกของเมียเจ้าเหรอ
อ๋อมึงเบาเลยค่อยๆนำมันไป
ข้าม ไม่ยอมข้ามเหมือนกันเลย
ไม่ยอมเข้าดิเขาไม่มีเหลี่ยมเดิน
มันเข้าไหนวะไปเข้านู่นเปล่าวะ
นี่เหลี่ยมโค้งนี่
เดินยาวอ่ะ
เหลี่ยมโค้งด่าน เข้าไหม
ไม่เข้าแล้วหุ่มลึก
นี่ไงเหลี่ยมทางขวาเนี่ย
ให้เข้าไปได้ไหม
นะ
ค่อยๆไปครับ
กระจกลง
พี่ค่อยๆไปครับค่อยๆไป
ค่อยๆชิดซ้ายไปได้นะครับ
ไม่ต้องหยุดครับพี่ค่อยๆไปเรื่อยๆแล้วก็ปิดกระจกไว้พี่
ห้ามหยุดรถนะครับ
เดี๋ยวตอนนี้อย่าพึ่งครับตอนนี้อย่าพึ่งครับ
อย่าหยุด อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวพี่รอ
ตอนนี้อย่าพึ่งไป
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอก่อนรอก่อน
ก่อนรอก่อน ถอยมาครับถอยมา
ลงเนินด้วย นั่นน่ะ ไม่เดินอ่ะคันนั้นไม่ไปล่ะ
ไม่ครับโอ้โห
ไปไปไม่ไปอ่ะ
จอดทำไม
คันนั้นไม่ไป
เดินหน้าไปดิครับโอ้โหไปจอดดิทำไม
เดินหน้าไปไป
บอกให้ขยับรถ
ไป
เอา โอ้ย
ถอยครับถอยพี่ ถอยถอยเลยถอยเลยถอยเลยครับ ถอยเลยครับถอยเลยถอยเลย
ครับพี่ถอย
ถอยมาถอยมา
ถอยมาถอยมา
อย่าไปพูดอย่างนั้น
อย่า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 
อย่าพูดไอ้นุนุอย่าพูดคำแบบนั้น อยู่เฉยๆ
ถอยมาครับถอยมา
ออกขวาไปดิ
มันไม่ขับมันไม่ไปอะไรมันจอด
ออกขวาไปครับออกขวาไป โอ้โหแล้วจอดทำไม
นั่นนั่นนั่น
โอ้ยโมโห
เห็นไหม ช้างตกมันนะ ถอยยาวเลยครับ คันนั้นไม่ถอยวะคันนั้นไม่ถอยวะ
ข้างหลังเขานั่นน่ะเขาไม่ถอยคันนู้น
ถอยครับถอย